ไปนอนค้อนขึ้นหนึ่งหลาเท่ขึ้นผมเตรียมยาชาจบเลยนะครับต้องคืนประหยัดการแรงไม่ได้
แล้วก็ ร่วมนะครับร่วมทำบุญกันนะครับนั่ง ใน ยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัชฌายะ
สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระนังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉาติยัมปิธัมมังสรณังตติยัมปิสังฆังสรณังกาเมสุมิจฉาจารา เว
ทิยามิ
สุราเมรยมัชฌปโม มะเย
สาธุอามะพันเต
มิทุติยา มังขันติจะโสวจาสกา ยาสนกัมปติอโสกัง
อิมัง สูปะ พยัญชนะ ถวาย ภัตตาหารกับทั้งบริเพื่อความสุขเพื่อความเจริญ
รัง เอวะเมวะอิเมวะสมิจตุ สัพเพ
ปทวิโภคะเลอภิเสเก กายกรรมังวาจา